เยียวยาเกษตรกรโอนล็อตแรก แปดจุดสาม ล้านคน ใครได้บ้าง รีบเช็คเลย สวัสดีครับ FanFirst Channel คลิปบอกข่าวเล่าเรื่อง คลิปนี้เรายังตามติดมาตรการเยียวยาประชาชนอยู่นะครับ แต่เป็นด้านที่ช่วยเยียวยาเกษตรกร เพื่อพี่น้องประชาชนเกษตรกรของเรานะครับ เพราะนี้ก็ใกล้วันที่พี่น้องเกษตรกรของเราจะได้รับเงินเยียวยาที่จะโอนให้แล้วนะครับ เราไปฟังรายละเอียดจากข่าวนี้กันได้เลยครับ เตรียมเช็คได้เลย ดับเบิลยู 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 ดอท เยียวยาเกษตรกร ดอท คอม ตรวจสอบผลการโอนเงิน โอนล็อตแรก แปดจุดสาม ล้านคน รับ ห้าพัน บาท เริ่ม สิบห้า พฤษภาคมนี้ จากกรณีธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือธกส เปิดเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เยียวยาเกษตรกร ดอท คอม เพื่อรับแจ้งข้อมูลบัญชีเงินฝากของเกษตรกร ที่ไม่มีบัญชีเงินฝากกับธกส แจ้งโอนเงินเยียวยาเกษตรกรเข้าบัญชีธนาคารอื่น ในโครงการช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโควิด สิบเก้า หรือมาตรการเยียวยาเกษตรกรเดือนละ ห้าพัน บาท เป็นเวลา สาม เดือน รวมเป็นเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของเกษตรกรและครอบครัว เป้าหมายไม่เกิน สิบ ล้านราย ความคืบหน้าเมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายลวรณแสงสนิท ผู้อำนวยการสำนักเศรษฐกิจการคลังและโฆษกกระทรวงการคลังเปิดเผยว่า กระทรวงการคลังได้ตรวจสอบความซ้ำซ้อนของเกษตรกรที่ขอรับเงินเยียวยากับฐานข้อมูลการจ่ายเงินเยียวยาตามมาตรการเยียวยา ห้าพัน บาท เราไม่ทิ้งกัน และฐานข้อมูลข้าราชการและข้าราชการบำนาญตามที่กระทรวงเกษตร ขอให้กระทรวงการคลังตรวจสอบเรียบร้อยแล้ว และล่าสุดกระทรวงการคลังได้ส่งข้อมูลเกษตรกรที่ขอรับเงินเยียวยาที่ผ่านการตรวจสอบให้กระทรวงเกษตรเร่งดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้การจ่ายเงินเยียวยาเกษตรกรเป็นไปตามกำหนดที่จะเริ่มโอนเงินเยียวยาให้กับเกษตรกรในวันที่ สิบห้า พฤษภาคมนี้ต่อไป มาตรการเยียวยาเกษตรกรเป็นโครงการของรัฐบาลที่ออกมาเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของเกษตรกรและครอบครัว เป้าหมายไม่เกิน สิบ ล้านราย แบ่งเป็น สาม กลุ่ม ดังนี้ กลุ่มแรกเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนและปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรไว้แล้ว แปดจุดสามห้า ล้านราย กลุ่มที่สอง เกษตรกรที่อยู่ระหว่างการขึ้นทะเบียนเกษตรกรและปรับปรุงข้อมูลทะเบียนเกษตรกร กลุ่มที่สาม เกษตรกรที่ยังไม่สามารถทำการเพาะปลูกได้ เพราะต้องรอฝนตก กรมส่งเสริมการเกษตรกำหนดให้เกษตรกรกลุ่มนี้ ยื่นแบบคำร้องขอขึ้นทะเบียน และปรับปรุงทะเบียนเกษตรกร ภายในวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เท่านั้น ทั้งนี้เกษตรกรที่เป็นกลุ่มแรกกว่า แปดจุดสามห้า ล้านราย จะสามารถตรวจสอบผลการโอนเงินได้ ตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤษภาคมนี้เป็นต้นไป โดยคลิกที่เมนูตรวจสอบผลการโอนเงินในเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เยียวยาเกษตรกร ดอท คอม ซึ่งเป็นเมนูสีเหลืองนะครับ สำหรับเกษตรกรที่อยู่ระหว่างการขึ้นทะเบียนหรือปรับปรุงข้อมูลทะเบียนเกษตรกรกับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ซึ่งเริ่มเปิดให้ดำเนินการแล้วตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สอง องพันห้าร้อยหกสิบสาม และจะหมดเขตในวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จะยังไม่พบข้อมูลในเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เยียวยาเกษตรกร ดอท คอม เนื่องจากข้อมูลที่กระทรวงเกษตรจัดส่งให้กับธกส เป็นเพียงกลุ่มเป้าหมายแรกจำนวน แปดจุดสามห้า ล้านราย เป็นข้อมูลการขึ้นทะเบียนเกษตรกร ณ วันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เท่านั้น ดังนั้นเกษตรกรที่ต้องปรับปรุงทะเบียนและขึ้นทะเบียนเกษตรกรใหม่ ซึ่งไม่มีบัญชีธนาคารธกส แต่มีบัญชีธนาคารอื่น จะสามารถแจ้งบัญชีเงินฝากธนาคารอื่น หลังจากได้ตรวจสอบความซ้ำซ้อนตามเงื่อนไขของโครงการเรียบร้อยแล้ว กรณีที่ต้องแจ้งบัญชีธนาคารอื่น ให้เข้าไปที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เยียวยาเกษตรกร ดอท คอม จากนั้นทำตามขั้นตอน ซึ่งธกส จะเริ่มโอนเงินเข้าบัญชีกลุ่มเป้าหมายที่สอง พร้อมกับเกษตรกรที่มีบัญชีธกส ในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นไป การกรอกข้อมูลในเว็บไซต์ สิ่งที่ต้องเตรียมมีดังนี้ หนึ่ง หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน สอง หมายเลขโทรศัพท์มือถือ และ สาม บัญชีเงินฝากธนาคาร ขอขอบคุณข่าวนี้จากกรุงเทพธุรกิจนะครับ และนี่ก็คือสรุปล่าสุดจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ เพื่อจะเตรียมโอนเงินล็อตแรกให้กับครอบครัวเกษตรกรกว่า แปด ล้านครอบครัวที่อยู่ในกลุ่มที่ซึ่งมีการขึ้นทะเบียนเกษตรกรไว้เรียบร้อยแล้ว ส่วนกลุ่มอื่นๆจะมีการโอนเงินถัดไป คาดว่าจะเริ่มในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมนี้ได้เลย ฝากแชร์เรื่องนี้ให้ถึงครอบครัวเกษตรกรนะครับ เผื่อว่ายังมีบางครอบครัวที่ยังไม่สามารถลงทะเบียนหรือขึ้นทะเบียนเกษตรกรได้ เพื่อที่จะมีโอกาสขึ้นทะเบียนเกษตรกรให้ทันภายในวันที่ สิบห้า พฤษภาคมนี้เท่านั้นนะครับ เป็นกำลังใจให้ครอบครัวเกษตรกรทุกคนได้รับการเยียวยาครั้งนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวสารดีๆในครั้งหน้า สำหรับคลิปบอกข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้ FanFirst ต้องลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ